มันนี่ได้สักตัวครับเสี่ยตั้มครับผม
ได้เกือบสองพ่วงแล้วครับ
เกือบสองพ่วงนี่ประมาณกี่ตัวครับ
เกือบร้อยตัวแล้วครับ
เกือบร้อยตัว โอ้ เสี่ยตั้มนะครับ จัดเต็มครับพ่อแม่พี่น้องครับ
เยอะสุดนะครับ
เยอะสุดเยอะสุด
อาทิตย์หนึ่งประมาณเก้าร้อยตัวไม่ถึงพัน
อ๋อเก้าร้อยกว่าตัว
ครับต่ออาทิตย์
ต่ออาทิตย์ อ๋อที่งัวไทยกับงัว พม่าเอา ความแตกต่าง
อ๋อแต่ลูกลูกลูกค้าผมชอบงัวบราห์มันครับเพราะว่าตลาดกว้างกว่าครับ
อ๋อ
การตลาดออกแบบหมุนแล้วออกแบบดีอะไรเงี้ย
ครับ
น้ำหนักดีสู้บราห์มันไทยเราไม่ได้ครับ
อ๋อเสี่ยตั้มหมายถึงว่างัวไทยนี่ สมมติว่าเสี่ยตั้มซื้อเขาสามร้อย
ครับ
ก็สามารถเฮ็ดได้ประมาณหกร้อย
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าพม่าซื้อเขาสามร้อยก็เฮ็ด
สี่ร้อยกิโล
สี่ร้อยห้าสิบอ๋อห่างกันครึ่งต่อครึ่ง
ครับ ครับ
อ๋อ
งัวมันออกสองร้อย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่ตลาดนัดวารินชำราบครับจังหวัดอุบลราชธานีครับมื้อนี้นะครับกะมาเบิ่งบรรยากาศตลาดงัวคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้องครับอยู่นี่นะครับแล้วก็มื้อนี้นะครับสิพาพี่พาน้องนะครับไปถาม ในห้างตั้มนะครับในห้างตั้มสุพรรณนะครับซึ่งเพิ่นอ่าซื้องัวทั่วภาคอีสานนะครับเป็นงัวบราห์มันนะครับ แล้วก็เป็นหยังต้องเป็นบราห์มันนำนะครับแล้วก็จำนวนที่เพิ่นซื้อนี่ค่อนข้างที่จะหลายนะครับ ประมาณอาทิตย์ละเป็นพันโตเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวเฮาสิ อ่าตามหาเพิ่นนำกันนะครับแล้วก็สิได้สัมภาษณ์เพิ่นครับไปเลยครับพี่น้องครับ
ในห้างใหญ่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับในห้างใหญ่นะครับพี่ตั้มเองครับ นี่ครับ มานะในห้างใหญ่ครับพี่น้องครับ หอบเงิน มาซื้อนะครับ เดี๋ยวผมสิถามเพิ่นนะครับจริงๆก็นัดกันกับเพิ่นนะครับ นัดกันว่า สิสัมภาษณ์เพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเกี่ยวกับการมาซื้องัวมื้อนี้นะครับ ในห้างร้อยได้แน่นะครับ ครับผม
ไปซ่องว่า
ครับ
เดี๋ยวพี่เกิดพูดน่ะไหนหวานมาคุยกัน
ฉีดแล้วครับฉีดแล้วฉีดแล้วในห้างต่ำ ครับในห้างต่ำซื้อแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ซื้อแล้ว นี่ร้อยเพิ่นซื้อนะครับเดี๋ยวจังถามเพิ่นว่าร้อยที่ซื้อนี่
เจ้าทินเพิ่นซื้อไปได้
จักบาทครับ แสดงว่าเรารับต่อเนาะ รับต่อ สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับเมื่อนี้นะครับ ตามแผนเลยครับพี่น้องครับ
เท่าไหร่หรอ รอดไม่ได้เหรอ ได้ปะเท่าไหร่ขาย ไม่ได้ พ่อจะเท่าไหร่
สองพันห้าไป
ครับ
ครับต่อรองกันแล้วครับพี่น้องครับ ของเสี่ยตั้ม ครับครับมื่อนี้ได้จักโตครับเสี่ยตั้มครับผม
ได้เกือบสองพ่วงแล้วครับ
เกือบสองพ่วงนี่ประมาณกี่ตัวครับ
เกือบร้อยตัวแล้วครับ
เกือบร้อยตัวโอ้เสี่ยตั้มนะครับจัดเต็มครับพ่อแม่พี่น้องครับ เกือบร้อยตัวงวดที่เขาซื้อนี่เป็นจังไหนครับเป็นร้อยได้นอมื่อนี่
วันนี้สองหมื่นฝ่าครับ
สองหมื่นกว่า
ครับ
นะครับ
รอบสองหมื่นครับ
อ่ารอดสองหมื่นกับสองหมื่นกว่านะครับมีสองพ่วงนะครับเดี๋ยวลักษณะงัวนะครับเห็นเสี่ยตั้มเป็นสีดบางหันเดี๋ยวเสี่ยตั้มย่างเป็นตัวนี้นะตัวที่เขาสีดบางหันเนี่ย
ครับ ครับจะหางวนหนังๆครับหูแบบสไตล์ปากใหญ่ขาใหญ่ครับ
อ๋อ ขาใหญ่นะครับ
ครับปากใหญ่ขาใหญ่หนังหนาๆครับ
นี่นี่นี่เดี๋ยวครับเนอะ น้ำปากใหญ่เออไม่ใช่เออปากใหญ่ถูกแล้ว ปากใหญ่ขา
ปากใหญ่ขาแข้งขาใหญ่ครับหนังหนา
แข้งขาใหญ่ ใหญ่นะครับแล้วก็
อายุดีๆครับ
หนังหนาหนาอายุนี่ประมาณสองปีขึ้นเนาะครับเนาะ
ใช่ครับ
สอง
เพราะตอนขุนไปมันออกดีครับออกสวยครับ
อ๋อสวยนะครับ
ปากใหญ่ครับ
ปากใหญ่ๆนะครับ
ครับ
นี่คือสไตล์งัว เสี่ยตั้มนะครับที่ที่เพิ่นซื้อนะครับพ่อแม่พี่น้องครับที่เพิ่นซื้อเนี่ย ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับเมื่อนี้ก็ซื้อไปประมาณสองพ่วงนะครับเกือบเกือบร้อยตัวแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับเกือบร้อยตัวก็ส่วนมากก็จะเป็นสไตล์แบบนี้เบิด
ครับ ใช่ครับ
สไตล์แบบนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่
ใช่ เรียกว่าสไตล์หนังหนาแบบหนังดี
หนังดีๆ
ครับ
หนังดีๆเออเดี๋ยวเราต้องย้อนย้อนไปว่าเสี่ยตั้มนี่เป็นจังไดจังไดว่าเป็นจะได้ห่างเนาะแต่กี้เฮ็ดหยังอยู่
มันจะขุนเก่ง พอแบบสืบทอดต่อๆกันมาปู่ย่าตายายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแต่กี้มักมักอาชีพเป็นนายห้าง
ใช่ครับ
ก็มักคือกัน
ใช่ครับ
มักคือกันก่อนสิมา อ่าก็คือเป็นการสืบทอดเนาะ
ใช่ครับ
เป็นการสืบ
ทำมายี่สิบกว่าปีแล้วตั้งแต่เด็กๆครับ
อ๋อตั้งแต่เด็กเด็กน้อยล่ะ
ใช่ครับผม
เด็กน้อยก็ย่างเลาะตลาดเลย
ใช่ครับ
เออนะครับย่างเลาะตลาดแต่เด็กน้อยเลยนะครับเฮ็ดให้เกิดความชอบนะครับกับ
ยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
กับอาชีพการเลี้ยงงัวบ่ได้เพิ่งมาเฮ็ด
ใช่ครับยี่สิบกว่าปีแล้วตั้งแต่เด็กๆครับ
ยี่ <laughs> ยี่
ตั้งแต่เด็กๆครับ
ตั้งแต่เด็กน้อยเนาะครับเนาะจนมาฮอดปัจจุบันเนี่ยยี่สิบกว่าปีนะครับในการว่าเป็นนายห้างนายฮ้อยนะครับบัดนี้ เคยแบบเคยซื้อสูงสุดนี่ประมาณเท่าใดเนาะ
ได้ยันสี่หมื่นนะครับ
สี่หมื่น
ครับ
สี่หมื่นตัว
เยอะสุดนะครับ
เยอะสุดเยอะสุด
อาทิตย์หนึ่งประมาณเก้าร้อยตัวไม่ถึงพัน
อ๋อเก้าร้อยกว่าตัว
ครับต่ออาทิตย์
ต่ออาทิตย์อ๋อที่ว่าสี่หมื่นที่ตอบผมมาหันก็คือวัว
ครับ ราคา
ราคางัว
ครับ
เคยซื้อสูงสุดตัวละสี่หมื่น
ครับสี่หมื่นกว่า
อ่าแต่ว่า เคยซื้อสูงสุดบัดนี้นะครับ ต่ออาทิตย์เนี่ยประมาณ
เก้าร้อยกว่าตัว
เก้าร้อยกว่าตัวเกือบพันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับซื้อบัดนี้ซื้อหลายๆแบบนี้เขาเอาไปเฮ็ดจังไดเสียตับ
ไปส่งฟาร์มขุนอีกทีครับ
อ๋อไปส่งเขามีลูกฟาร์มอีกเทื่อนึง มีลูกฟาร์มนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพื่อจะจะไปเข้าขุนเนาะงัวผ่ากลางเออเดี๋ยวถามเลยยอดเฮ็ดตอนนี้ยอดเฮ็ดงัวไทยกับงัว พม่าเอา ความแตกต่าง
อ๋อแต่ลูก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 ค้าผมชอบงัวบราห์มันครับเพราะว่าตลาดมันกว้างกว่าครับ
อ๋อ
การตลาดออกแบบขุนแล้วออกแบบดีอะไรเงี้ย
ครับ
น้ำหนักดีสู้บราห์มันไทยเราไม่ได้ครับ
อ๋อ เสี่ยตั้มหมายถึงว่างัวไทยนี่ สมมติว่าเสี่ยตั้มซื้อเขาสามร้อย
ครับ
ก็สามารถเฮ็ดได้ประมาณหกร้อย
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าพม่าซื้อเขาสามร้อยก็เฮ็ด
สี่ร้อยกิโล
สี่ร้อยห้าสิบอ๋อห่างกันครึ่งต่อครึ่ง
ครับ ครับ
อ๋อ
วัวมันออกสองร้อยกิโลครับต่อตัว
ต่อตัว
ครับ
ต่อตัวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้คืออ่าแนวคิดแนวทางจาก
แล้วตลาดบราห์มันมันกว้างกว่าครับ
ตลาดบราห์มันคือกว้างกว่า
ใช่
ครับกว้างกว่า ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นพม่านี่มันต้องออกใสครับเนี่ย
มันต้องออกเวียดนามครับ
อย่างเดียว
ใช่
ถ้าเป็นบราห์มันเรา
บราห์มันออกได้ทั้งสองเวียดนามทั้งไทย
อ๋อ ออกได้ทั้งสอง
ใช่ครับ
อ๋อเป็นเหตุผลว่าเป็นหยังเสี่ยตั้มจังซื้องัวไทยเป็นหลักนะครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้งัวไทยกับ
ใช่ครับ
กับออกเป็นอาทิตย์ละเป็นเป็นพันโตเกือบพันโตกับมีนะครับสำหรับเสี่ยตั้มสุพรรณนะครับพ่อแม่พี่น้องเอาฝากเบอร์ให้พี่น้อง
ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
สี่ห้าหกครับ
สี่ห้าหก
สองเจ็ดแปดห้าครับ
ครับผมเดี๋ยวต้องรบกวนไปเบิงอันนี้เนาะเดี๋ยวเสร็จเสร็จเสร็จจากการทำงานก่อน
ครับ
นะครับไปเบิงไปเดางัวขึ้นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเนี่ย
ลูกน้องขึ้นยังไม่รู้
อ๋อลูกน้องขึ้นยังไม่รู้ ลูกน้องขึ้นยังไม่รู้นะครับพ่อแม่ก็ต้องถามเสี่ยตั้มกันมื้อนึงอ่ะสมมติว่าได้สองพวงนี่เงินเฮาจ่ายไปประมาณเท่าใดเนาะ
สามล้านบาท
สามล้านกว่า สามล้านกว่า <laughs> บ่ได้หน่อยนะครับพ่อแม่น้องครับเบิดสามล้านต่อต่อมื้อนะครับแล้วก็ บ่แม่นว่า บ่แม่นว่าแต่อุบลเนาะ
ครับทุกตลาด
ทุกตลาดเลยนะครับภาคอีสานนะครับการเห็นหน้าแบบนี้คือเอิ้นได้นะครับเอิ้นทักทายได้นี่คือเสี่ยตั้มสุพรรณนะครับว่า มาเบิ่งว่าผมเนี่ยผมมามาขายตลาดนะร้อยนี่ร้อยนี่ซื้อแต่เท่าใดนะครับเอิ้นเอิ้นทักคนใดนะครับเสี่ยตั้มในบัวยิงนะครับเพื่อบัวยิงนะครับฝากเบอร์หรือยัง
ฝากแล้วครับ
ฝากแล้วนะครับเอาฝากอีกฝากอีก
ศูนย์แปดแปดครับ
ครับ
สี่ห้าหกสองเจ็ดแปดห้าครับ
ครับผมเสี่ยตั้มวัวซิ่งสุพรรณนะครับเด้อนะครับวันนี้ขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับ สีดแล้วครับเสี่ยตั้ม สีดครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ได้เอางัวตัวไหนมาเนี่ย
เอามาถึงมาสามตัวครับ
ขายเบิร์หรือยัง
ขายเบิดแล้วครับ
ขายเบิร์ละมันทีละ
ครับพอได้
พอได้พอได้แม่นบ่มื้อนี้
ครับ
เอาร้อยได้ขายดีของเฮา
สองหมื่นกว่าครับ
สอง
แก่
สองหมื่นกว่าเอาแบบไหนแบบไหนนอนแบบสี่เบิ้งสี่เบิ้งส่งไหนเฮาขาย
นี่นี่ส่งแบบเนี้ย
ส่ง โอ้แบบนี้มันใส่ไงเด้นี่
แม่นครับรุ่นรุ่นนี้
รุ่นนี้
นั่นตัวขายไปสองตัวนะครับ
โอ้
แก่ๆนะ
แก่ๆโอ้พุ่นบ่ยืนหนังคือคือพุ่น แม่นบ่
แม่นครับ
อ๋อเท่าไหร่เท่าไหร่นอนตัวนั้นสองหมื่นเท่าไหร่นอน
กับสองกับคู่นี่ขายสี่หมื่นห้าครับ
โอ้
ตัวขาวกับตัวหนา
ตัวขาวกับตัวพุ่น
แม่นครับ
ขายไปสี่หมื่นหาได้พี่น้องเด้อ เพิ่นว่าว่าขันเป็นร้อยร้อยตัวผู้แก่ๆขายดีน้องเพิ่นว่านะครับ ว่าแม่เป็นจังไหนน้องว่าแม่
งัวแม่ก็ถ้าเป็นถ้าเป็นงัวพี่ก็เลยขายอยู่ครับถ้าเป็นงัวจอยๆขายยาก
อ๋อ ขันเป็นสีอ้วนๆพี่ๆเนี่ยพอได้ขายอยู่
แม่นครับ
แต่ว่าขันเป็นจอยๆนี่ยากแน่
แม่น
ยากแน่ขายยากแน่นะครับเอาฝากเบอร์ให้พี่ให้น้องเบิ่งเพื่อเพิ่นอยากซื้ออยากขายนำ
ศูนย์หกสี่
ครับ
เก้าแปดเจ็ด
ครับผม
สามเก้าสามศูนย์
ครับห้อยยังก็
ห้อยอันครับ
ห้อยอันมันจะใส่หนอ
มาแต่ ไอ้มาแต่ตะการครับ
ตะการพืชผล
แม่นตะการ
อุบลเฮ้านะครับผู้ใดอยากซื้ออยากขายน้ำหอยพี่นะครับเด้อหัวผูหัวแม่นะครับโทรมาปรึกษาเพิ่นได้ครับผมครับ
ครับมีมีทุกร้อยครับ
มีทุกร้อยเนาะที่บ้านยังมีอีกบ่หัว
มีครับอยู่บ้านมีหลาย
มีหลายจักตัว
มีสามสิบกว่าครับ
โอ้สามสิบเด้ออาจสิไปเล่นฟาร์มน้ำเด้อ
ครับ
ครับครับโอกาสหน้านะครับจะพาพี่พาน้องไปเยี่ยมน้องพี่นะครับเด้อครับครับครับสวัสดีครับ
ครับ
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับอู้ ไปแล้ว
ครับครับ เดี๋ยวบอกฉบับชมพูเอามาให้ก็ได้
อ๋อ ไปแล้วครับสั่งกิโลนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตามไปเบิ่งก่อนครับ ชาโลเล่ใหญ่ครับ
เอ้ยใหญ่
ชาโลเล่ใหญ่นะครับเดี๋ยวเบิ่งก่อนนะครับ
เก้าร้อยห้าสิบกิโล
โอ้เก้าร้อยห้าสิบเพิ่นมา
เก้าร้อยห้าสิบ พันกิโล ก็
หนักกูว่าแล้วหกร้อยแปดสิบปากคามึง
หก หกร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับ
ยานแล้วบ่ ยานแล้วยัง ตามตั้งไปแล้วไปหันเลยไม่งานเลยไม่งานเลยแล้วไปตั้งเลย ไม่มีงานเลยไปตั้งเลย
ออกไปแล้ว
กินโตไปแล้วกินสารไปแล้ว
เรียบร้อย
ร้อยกว่า
หกร้อยแปดสิบนะครับพ่อแม่พี่น้องครับหกร้อยแปดสิบ
เกินพิษพพิษขาดเนาะ
โอ้พิษขาดเนาะ ผมก็ว่าบ่ต่ำกว่าเจ็ดร้อยกว่าพุ่นเด้นี่ น่าจะเจ็ดร้อยขึ้นคัน
ว่าอยู่นี่อาหาร หัวแพง
เอาว่าแพงอาหารถือ
อาหารแพง
อาหารแพงคือกัน
กายกิน
ว่า อ๋อประมาณ
กินกินหยาบ่คือว่า
ประ ครับอ๋อคันคันขายเป็นกิโลนี่กิโลละจักบาทเนาะในห้างเวียดเพิ่นเอาเนี่ย
มึงต้องการเถียงกับกูด้วย
วันหกสิบบ่
หกสิบอืม ราคามึง หกหกสามสิบหกนะครับต้นนี้ก็สิอยู่ สามหมื่นกว่าแค่นั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับว่าตัวแบบใหญ่ ไปแล้วนะครับในห้างเวียดนะครับเพิ่นซื้อเป็นกิโลเพิ่นว่าแต่ว่า เพิ่นว่ากันนั่นเองก็หกหมื่นกว่าเออประมาณสามหมื่นกว่านะครับกิโลละหกสิบบาท ในห้างเพิ่นนำไปอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นปิดกันเท่าใด ว่าใหญ่ๆนะครับ ถ้ามาเบิ่งงัวใหญ่เด้อครับเด้อในห้าติม ถ้าผมกับพี่น้องมาเบิ่งงัวใหญ่ครับ งัวใหญ่ๆนะครับไซส์ของฮาติมนะครับเด้อ นี่ ไซส์ของฮาติมนะครับ
ครับ
งัวใหญ่นะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเมื่อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวใหญ่
ครับ
ครับงัวใหญ่นะครับนี่เอิ้นไว้เท่าใดกับงัวใหญ่เฮา
จะได้เก้าหมื่น
เก้าหมื่นเก้าหมื่นนะครับเด้อเก้าหมื่นนะครับห้าติมอยากได้เก้าหมื่นสูงสูงใหญ่ๆนะครับ สูง
แปดร้อยกว่าโลเก้าร้อยโล
ประมาณ เก้าร้อยโลนะครับห้าติมบา ป่าเก้าหมื่นครับพี่น้องครับนี่ สูงใหญ่ดีผู้ใดสนใจด้วยครับผู้สูงใหญ่ของ เป็นพ่อพันธุ์ใดเนาะ
พอพันเลยแหละครับ
เป็นพ่อพันธุ์นะครับด้วยหางกันยาวๆแบบนี้ครับ ของ
หางก็ถูกดินเลยครับ
หางยาวลากดินเลยนะครับ ผู้ใดอยากได้บามันนะครับ ไปคุ้มฝูงนะครับ เด้อหนารอๆนะครับ หนารอๆคุณ ดมดากผู้สาวอยู่ครับมันเองว่าเล่เลยครับเนี่ย
หัวเล่ก็เหมือนกันนั่นแหละครับ
ว่าว่าเล่ก็คือกัน
ครับ
มองมองอยากได้เท่าไหร่ของว่าเล่
หัวเล่อย่าได้ หาหมื่นแปด
ห้าหมื่นแปดนะครับเด้อว่าเล่อยากได้ห้าหมื่นแปดครับพี่น้อง นี่ สำหรับฮาติมมื้อนี้ตลาดเป็นจังไดครับฮาติมมื้อนี้
ตลาดคือคาดดีอยู่
คือคักดีอยู่
ครับผม
นะครับง่วงง่วงสั่งกิโลประมาณจักบาทเนาะมื้อนี้
เดี๋ยวนี้ก็ราคาเมื่อกี้นี่ช่างกันราคานี่แหละ
เอ่อ
หกสิบถึงเจ็ดสิบ
หกสิบถึงเจ็ดสิบนะครับ ราคาก็ประมาณนี้นะครับหกสิบถึงเจ็ดสิบแล้วแต่ร้อยงัวเนาะ
ครับผม
แล้วแต่ร้อยงัวอ่ะผู้ใดอยากซื้ออยากขายน้ำห้าติม
ครับผม
ครับฝากเบอร์ครับ
ศูนย์แปดห้าเก้าสองเก้าศูนย์หกสามหนึ่ง
ครับ ครับผมอยากได้เนื้อก็คือเก่าโทรมา
ครับอยากได้เนื้อก็โทรมาครับ
ครับอยากได้เนื้อ
คุยกันได้งอเพลงก็ได้ครับ
อืมนะฮะ
มาคาให้ก็ได้
ครับให้เชื่อให้ก็ได้นะครับพ่อพี่น้องครับ อยากได้เนื้อก็โทรมานะครับพ่อพี่น้องครับเมื่อนี้ห้าติมมันหมานครับผม ครับสวัสดีครับ นี่ครับ หัวฟู หัวฟูอีหลีนะครับเหมือนเป็นสีหน้าบดโบดแน่เหมือนนี่ <laughs> สวัสดีครับ เป็นจังไหนน้องเหมือนเนี่ยคือหน้าเป็นสีบดโบดแม่ ฮะ บ่คือแม่นบ่
ซื้อเขาแบง
ซื้อหัวแพง สื่อนะครับมื้อนี้มาซื้อนะครับพ่อพี่น้องครับแต่ใช้ราคาใดแน่ของเฮา
ซื้อหมื่นพัน
หมื่นพันเด้อครับเด้อนี่
ไอ้หมื่นห้าร้อย
หมื่นห้าร้อยครับ ของ หัวฟูเพิ่น นี่นี่นี่
เอาเลยครับ
หมื่น
เออเจ้าบาทวะน่ะ ห้าร้อย
หมื่น หมื่นห้าร้อยครับแล้วก็ตัวใดอีกบาทเนี่ย ตัวเท่าไดก็
แปดพันเจ็ด
แปดพันเจ็ดนะครับ
แล้วก็ตัวนั้นหมื่นพันคือกัน
หมื่นพันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับคนทั้งนั้นก็กำลังขึ้นตะสร้างอยู่ครับรุ่นขนาดเลย
เออ
คน รุ่นขนาดครับทั้งคน
ลูกพี่มาได้เจ้าหุ่นบ่
แมนแมนแมนครับ แมนแมนได้จักตัวมาเนี่ยเขาจักตัว
เดี๋ยวสี่
ได้ซีใช้อีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวตัวหนึ่งมาทั้งมาเดี๋ยวของเขา
อ๋อ
บ่ทั้งเอามาส่ง
เอางัวโค้งตัวแม่เขาไปขุนนะครับ เด้อเฮ็ดบ่คือหมูบันไดเด้ครับหัวฟู
เอาหัวโค้งตัวแม่มือใดได้สี่นะครับมืออาทิตย์วันหันได้สอง ได้สองนะครับเอาตลาดเป็นจังไดพอขึ้นเพราะหยังอีกเลยจะบอกว่า หรือว่าส่งๆ
ทางโอ้ยแต่แต่มาซื้อมันอยากแพงเลยดอก
อ๋อคันมาเสือคันมัน
เออเดี๋ยวจะมาขายอยากถือเนี่ย
เออ
เป็นจังไดบุ
<laughs> มันเป็นจากไหนบนนี่บ่หัวนอนเป็นสูตรของมันว่า <laughs> มันเป็นสูตรนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเอาผู้ใดอยากซื้ออยากขายนำ เอาฝากเบอร์มึง
อ่า ศูนย์เก้าสองครับ
ครับ
สี่สองห้าสี่สามสามสองครับ
ครับ อยากได้งัวเนื้อ นะครับกับมาหานะครับ
ครับเอออยากขายงัวโค้งกับโทรหา
อยาก อยาก อยากขายงัวโค้งก็โทรหาเด้อครับเด้อนะครับเมื่อนี้ให้หัวฟูมันมันครับผม
ครับขอบคุณครับพี่
ครับครับสวัสดี ฉีดสีเรียบร้อย ขายเท่าไหร่กว่าป้าตัวเนี้ย
หมื่นหกพันห้า
หมื่นหกพันห้า นี่ครับพี่น้องปิดไฟหมื่นหกพันห้า ปิดเรียบร้อย
พ่อเบกบ่ พ่อผู้ใหญ่บ่ ฮะ พ่อมีบ่
อ่าโอเคไปหมื่นหกพันห้า เอาไปส่งครับ ไปไปไปลูกไป ในห่างเวียดครับพี่น้องครับ เป็นจังไดครับมันนี่เป็นจังไดประกอบการ
ขายยากครับ
ขายยากแม่นวะ
ครับ
ขายยากเด้อครับเด้อเสียเพิ่นว่ามื้อนี้ ปกติเจ้าต้องขายดีกว่าหมู่เด้
โอ้ย
<laughs> มื้อนี้เจ้าคือสิว่าขายยากเนาะมื้อนี้
ขายงัวสี่ห้าตัวครับ
เหลือ เหลือจักตัวเหลือจักตัว
เหลืออยู่ห้าตัว
เหลืออยู่ห้าขายห้า มาสิบนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมบวกเลขให้เพิ่นเราใช้ตัวใดของเฮาเนี่ย ตัวเท่าใดนี่
ตัวละสองหมื่นกว่าครับ ตัวละสองหมื่นพันกว่าบาท
สอง สองหมื่นพันเด้อครับเด้อนี่ของเพิ่นนี่ตัวละสองหมื่นพัน สองหมื่นพันตัวนี้แม่นของเฮาบ่เนี่ย
แม่นครับ
ตัวนี้เท่าใดเนี่ย
หมื่นหนึ่งพันครับ
หมื่นพันโอ้ตัวหมื่นพันบ่แม่นขี้ลายเด้อครับเด้อแบบใหญ่นะครับ ตัวละหมื่นพันนะครับอันนี้สองหมื่นพันเด้อครับเด้อ ของหอยเพิ่น
สี่หมื่นกว่าจะบอก ปัญหาว่าอะไร
ต่อรองกันแล้วครับ เอิ้นเพื่อต่อต่อ ขายงัวแล้วครับ อันปิดไปเท่าไหร่นอวะหันเนาะ
สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ
สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเอ้าผู้ใดอยากซื้ออยากขาย ฝากเบอร์ให้เพิ่นเนี่ย
ศูนย์หกสอง
ครับ
เก้าเก้าห้า
ครับ
เจ็ดห้าเจ็ดหก
ครับผู้ใดอยากซื้อนะครับงัวเนื้อนะครับสั่งได้นะครับผู้ใดอยากขายก็โทรมาหาได้นะครับห้อยหยังก่อ ห้อยหยังก่อ
ห้อยพีดครับ
ห้อยพีกนะครับห้อยพีดว่าลิ้นเฮาเนาะ นะครับเพื่อนนี้มันๆครับ
มาโปรโมทให้ราคางัวมันแดง
ครับนี่สองสาวครับหญิงหญิงเฮา กำลังถามว่ามาเฮ็ดจังไดมื้อนี้มาถ่ายรูปหรือว่ามาตลาดงัว เฮ้ยน้องหญิงได้จักตัวมื้อนี้ มื้อนี้ได้จักตัวล่ะ บ่มีเสียงโอ้ยบ่แม่นสายเดิมบ่เดี๋ยวนี้แหมจนเสียงหายเสียงหยังเบิดบ่มีเสียงนะครับเด้อ น้องหญิงเพิ่นมาตลาดนะครับเลยแวะมาทักทายเพิ่น ครับเพิ่นว่า
สามหมื่นหกพันห้าครับ
สามหมื่นหกพันห้านะครับ อันนี้
สมเรียบร้อย
สมเป็นเรียบร้อย
แม่นกินมาได้ตัวแล้วบอก
โอ้กินมาหลายตัวแล้วเนาะ
ครับ
นี่ครับพี่น้องสามหมื่นหกพันห้าอ่ะหมุนหมุนเบิ้ง
ครับต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เนาะ นี่เด้อสามหมื่นหกพันห้าสูงสูงใหญ่ๆ สูงสูงใหญ่ๆเด้อครับเด้อ สามหมื่นหกพันห้าต่อรองได้ครับ โอ้ยสูงของเพิ่นอีหลีครับ สูงใหญ่อีหลีอ้าวฝากเบอร์ครับ ฝากเบอร์
ศูนย์หกห้า
ครับ
สี่เก้าสองเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์
ครับ ห้อยหยังกว่า
เปิดสามหมื่นห้าพันห้าครับเปิด
เปิดสามหมื่นห้าพันห้าต่อรองได้นะครับเด้อ
ต่อรองได้ครับ ครับ สมกินมาได้โตแล้ว
เบอร์ เออสมกินมาหลายตัวแล้วเบอร์ก็ฝากเรียบร้อยผู้ใดอยากได้โทรมาต่อรองได้
สม สร้างของถามเนี่ย
อ่า สร้างสมเพิ่นมาสร้างสมแต่มื้อนี้เอามาตั้งตัวครับมื้อนี้
ตัวเดียวครับ
หลายเอามาตัวเดียว
สี่โตเนี่ยเพื่อนตัวเดียว
โอ้ยังตัวเดียว เอามาสี่แสดงว่าขายดีนะครับเด้อมื้อนี้เด้อมาสี่มา เหลือตัวเดียวแล้วครับมื้อนี้ครับผมครับมัน
ครับครับ สี่ปีกว่าครับ
สี่ปีกว่าเนาะครับครับผู้ใดอยากได้โทรมาสอบถามมันครับมันมันครับผม
ครับครับครับ
ครับครับ ซื้อขายกันแล้วครับ
มึงหันกลมาหาแบบเหล่เสียบ
ครับ
ฮะ ผมได้จะพันที่หรอ หาพันเจ็ด เดี๋ยวแป๊บรถเต็มก่อนไม่รู้เดี๋ยวขึ้นก่อน มันได้ไปสิบหกเลย
นี่ครับบ่มั่นใจว่ายังใส่ได้อีกบ่ครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสัมผัสก่อน
สัมผัสเนี่ยสัมผัสอีกไหมสัมผัสมา
โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
เออ
สวัสดีครับมื้อนี้ได้หยังมาเนี่ย
มือนี้ได้ง่วงมาสองตัวไปขายตัวหนึ่งย่างตัวหนึ่ง
หมานบ่ ขายตัวหนึ่งยังตัวหนึ่ง
แมน
นะครับค่ะ
ซื้อกลับเนี่ย
เป็นจังไดตลาดงัวมื้อนี้
ตลาดกะส่งตัว
ส่งๆเนาะ
ส่ง
ส่งนะครับงัวร้อยใดขายดีครับมื้อนี้
งัวอ้วนขายดีงัวแม่
งัว งัวแม่ก็ขายดีงัวผู้ก็ขายดี
งัวเถิกอ้วนก็ขายดีคือกัน
ก็ขายดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
อ้วน
บัดนี้ นั่งเฝ้าตะซิ่งเนี่ยนั่งเฝ้าตะซิ่งมื้อนี้เขาซื้อกันกิโลจักบาทงัว
มือนี้ มีแต่ก็ซื้อแล้วเขาเอามาสั่งเบิ่ง
อ๋อ
ตกโลเจ็ดสิบอยู่
ตกโลเจ็ดสิบอยู่เนาะนะครับงัวเพิ่นว่าตกโลเจ็ดสิบอยู่นะครับได้มาสองตัวเหลือเหลือสองเอ้ยเหลือตัวหนึ่งนะครับขายตัวหนึ่งนะครับบัดนี้ตัวนี้ของเฮาว่าเท่าไหร่ก่อนนี่ ในห้างถามอยู่ว่าหั่น
ตัวนี้ซื้อเพิ่นหมื่นห้าพันเจ็ด
หมื่นห้าพันเจ็ดอันนี้เอาเมื่อซื้อเมื่อ
แม่นซื้อกลับเมื่อเรียก
ซื้อหมื่นห้าพันเจ็ดเด้อครับเด้อ
แม่นสี่ร้อยโล
สี่ร้อยโลผู้ใดอยากได้ก็เอาฝากเบอร์เบิ่ง
ศูนย์แปดสี่
ครับ
เจ็ดสองเก้า
ครับ
สองหกหกสี่
ครับผมห้อยหยังก็
ห้อยจาน
ห้อยจานเด้อครับเด้อผู้ใดอยากซื้ออยากขายนำนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาประมาณสิบโมงครับมื้อนี้อยู่ ตลาดค่อนข้างที่จะโดนครับพ่อพี่น้องครับ งัวก็ ก็เริ่มทยอยออกครับมื้อนี้เป็นอีกมื้อนึงนะครับที่งัวควายก็ หลายก็ยังคึกคักนะครับ แต่ว่าราคาก็ยังทรงๆนะครับมื้อนี้ถือว่าบ่มีการ ขึ้นปานใดนะครับ เพราะว่างัวเนื้อ มื้อนี้ค่อนข้างที่จะหลายครับงัวตัวแม่ ตัวเมียนะครับหรือว่างัวเลี้ยงเข้าตลาดค่อนข้างที่จะหน่อยนะครับแต่เป็นงัว ที่ขายดีนะครับ ก็จะเป็น จะเป็นงัวผู้คือเก่านะครับ แต่ว่าราคายังทรงครับราคาบ่ได้ขยับครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ